สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
จากที่ได้มีการเปิดตัว All New Honda CBR 150R โฉมใหม่กันไปที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีกระแสข่าวความเป็นไปได้ ที่มันจะถูกเปิดตัวกันในประเทศไทยเราสำหรับปี 2021 นี้ด้วย โดยที่คาดการณ์ว่าสเปคต่างๆของตัวรถนั้น มันจะมาเหมือนกันเช่นเดียวกับกรณีของ CBR 150R โฉมก่อนหน้านี้ โดย All New Honda CBR 150R นั้นได้รับการดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ในส่วนของชุดหน้ากากและไฟด้านหน้านั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่น CBR 250 RR รวมไปถึงแฟริงด้านหน้าที่ได้รับการออกแบบใหม่ด้วยสำหรับระบบกันสะเทือนหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down แบบ SFFBP ส่วนของคาลิปเปอร์เบรกนั้นจะเป็นของ Nissin ระบบไฟแบบ LED สำหรับเครื่องยนต์ของ All New Honda CBR 150R นั้นจะมาในพิกัด 150 cc Double Overhead Camshaft 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ สามารถผลิตแรงม้าสูงสุดได้ที่ 17.1 PS ที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับระบบเกียร์ 6 สปีด สามารถทำระยะทางตั้งแต่ 0 ถึง 200 เมตรได้ในเวลา 10.6 วินาที และมี top speed สูงสุดอยู่ที่ 127 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากนั้นแล้วยังมีฟีเจอร์อย่าง Slipper Clutch ตัวป้องกันท้ายปัดขณะ change เกียร์มาให้ รวมไปถึงระบบเบรกแบบ ABS สัญญาณไฟเบรกฉุกเฉิน ESS ส่วนหน้าจอแสดงผลนั้นจะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ภาพรวมของตัวรถจะเน้นความคล่องตัวที่สูง และก็มีอารมณ์การขับขี่แบบ racing ครับ โดย All New Honda CBR 150R ในประเทศอินโดนีเซียนั้นจะมีวางจำหน่ายทั้งรุ่นแบบไม่มี ABS เริ่มต้นในราคาประมาณ 75,000 บาท และรุ่น ABS เริ่มต้นในราคาประมาณ 83,800 บาท ส่วนประเทศไทยเราคาดว่าจะมีโครงสร้างราคาที่สูงกว่านี้ไปประมาณหนึ่ง โดยอาจจะบวกเพิ่มไปประมาณรุ่นละ 10,000 บาท จากราคาของอินโดนีเซียนะครับ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของ CBR 150R เวอร์ชันก่อนหน้านี้ มารอลุ้นกันครับว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันเมื่อไหร่ หากมีความคืบหน้า ทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส